เสร็จแล้วครับผม ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปครับ ตามด้วยพริกซอยครับผม เพิ่มสีสันและความจัดจ้านนะครับ ตามด้วยตะไคร้ครับผม ตะไคร้ซอยนะครับ หอมผักชีลงไป เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าอีกสักหน่อยครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยจะแซ่บหลาย เสร็จเรียบร้อยครับผมกับข้าวเที่ยง ของลุงแอ๊กพาแซ่บครับผม อาหารบ้านๆนะครับอีสานบ้านเฮาครับผมก้อยกุ้งครับผม แล้วก็ตำบักหุ่งปูดองครับ มาเด้อครับเด้อกินข้าวกับลุงแอ๊กพาแซ่บครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ลุงเอ็กไม่ได้กินให้ดูนะครับเดี๋ยวจะกินให้ดูคลิปหน้านะครับรอติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับ